ครับ นี่ครับ ผมจะมากับคุณไปได้เข้าในครับ เข้าไปเลยครับ พวกคุณดูตัวนี้นะครับ ตัวระเบิดครับ เอาตัวนี้ครับ ระเบิดหายอีกแล้วครับ โอ้ย พอไฟแช็กมาระเบิดหายครับ ไม่น่าเชื่อครับ โคตรกวนครับ เออ ตายแล้วครับ วัว ไม่ทันทำอะไรเลยครับ วัวนี้ก็เป็นรูปพิษสุนัขบ้าแล้วครับ เขาบ้าจริงๆด้วยครับวัวตัวนี้ นี่ครับผมจะขึ้นไป
มีห้าตรงนะครับ แต่ผมต้องไปอ่านอีโรอาโบนะ
นี่ครับ มีห้าตรงนี้ครับ โคตรเร็วแล้ว ลงไปอีก จะมาติดตั้งไฟครับ ผมเอาไอ้สัตว์ ไม่ช่างไฟนะ
มาเล่นบอลดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะมาแล้วครับ เดี๋ยวผมยึดตัวสักแล้วมันไปครับ
นี่ก็ไฟสว่างแล้ว
หรือว่าจะถ่ายคลิปแบบเห็นหน้าเลยครับ หรือว่าจะถ่ายคลิปแบบเกมครับ ถ้าถ่ายคลิปแบบเห็นหน้าบอกผม
ถ้าใครคลิปแบบเห็นหน้าให้คอมเมนต์มานะครับ ถ้าไม่คอมเมนต์ก็ไปชักว่าวก็ตายแล้ว
แล้วอุบาทอะไร
ฮัลโหล นี่ครับผมขอปิดคลิปนี้ครับ ควรซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ